ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธีครับ วันนี้เราจะมาดูเทคนิคกลยุทธ์ของชาวญี่ปุ่นครับ สิบแปด ข้อคิด สิบแปด ข้อคิดกลยุทธ์หาเงินในสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับ ในแบบอย่างของญี่ปุ่น ข้อคิดดีๆจากคนญี่ปุ่นที่เขาใช้ลองไปฟังกันครับ เริ่มต้นที่การหาเงินนะครับ คนญี่ปุ่นมี สิบแปด กลยุทธ์เรื่องการหาเงินดังนี้ครับ เริ่มจากข้อแรกเลยครับ เริ่มจากอะไรที่เล็กๆ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าไคเซนครับ ไคเซนก็คือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นหลักการคิดในการปรับในการเปลี่ยน และก็ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าการพัฒนาเรื่องเล็กๆน้อยๆในทุกๆวันดีกว่าที่จะไปโตหรือบูมในครั้งเดียวนะครับ ทุกอย่างต้องเริ่มจากชิ้นเล็กชิ้นน้อย และก็สะสมประสบการณ์ไปสร้างกำไรทุกวันด้วยความสม่ำเสมอ ข้อที่สองครับ ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าการใช้เวลาว่างให้เป็นเงินย่อมดีแน่นอนครับ เช่น ตอนรอรถไฟหรือรออาหารก็จะมีการนั่งเขียนบล็อกหรืออ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง นี่ก็เป็นหลักการคิดของชาวญี่ปุ่นครับ ถัดมาครับข้อที่สามครับ ชาวญี่ปุ่นนิยมที่จะสร้างรายได้จากงานอดิเรก การทำในสิ่งที่รัก และก็หาเงินได้จากสิ่งที่รักนะครับ บางคนอาจจะวาดรูปวาดการ์ตูนเล่น บางคนอาจจะลง Twitter หรือบางคนอาจจะทำหนังสือเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กออกมาขาย ข้อที่สี่นี่ผมว่าสำคัญอยู่นะครับ ชาวญี่ปุ่นมีหลักการว่าออมก่อนใช้ครับ ไม่ใช่เหลือจากการใช้แล้วค่อยออม โดยชาวญี่ปุ่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหักเงินตัวเองนะครับ ออมก่อนครับ แล้วค่อยนำที่เหลือมาใช้ เช่น หักเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแยกเข้าบัญชีทันที แล้วให้ลืมว่ามีมัน ใช้เงินแค่ในส่วนที่เหลือ นั่นก็คือการออมในหลักการข้อที่สี่ครับ ข้อที่ห้าครับ ชาวญี่ปุ่นหลายคนพยายามหางานเสริมครับ ไม่ว่าจะเป็นครู ครูพาร์ทไทม์นะครับ ขายของออนไลน์ บางคนก็เป็นยูทูบเบอร์ บางคนก็รับรีวิวสินค้า ก็เพื่อสร้างรายได้เสริมครับ ไว้เวลาฉุกเฉินยามต้องใช้เงินเพิ่มเติม นี่คือหลักการข้อที่ห้าของชาวญี่ปุ่น ข้อหกครับ ชาวญี่ปุ่นใช้เงินแลกเวลาเมื่อคุ้มค่า หลักการของชาวญี่ปุ่นครับ ถ้าเวลามันมีค่าน้อยกว่าเงินก็ทำเอง แต่ถ้าเวลามีค่ามากกว่าเงินก็จ้างได้เลย นี่ก็คือหลักการของชาวญี่ปุ่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาทำวิดีโอทำคลิป เขาก็จ้างคนอื่นตัดต่อให้ครับ แล้วเอาเวลาไปหาไอเดียใหม่ๆ ถ้าสามารถสร้าง วาลู หรือสร้างมูลค่าได้มากกว่า ข้อถัดมาครับ ข้อที่เจ็ด คนญี่ปุ่นจะเป็นคนสังเกตพฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมรอบๆตัวเอง ดังนั้นคนญี่ปุ่นก็จะเก่งเรื่องการออกแบบสินค้า เพราะว่าจะมีความใส่ใจแล้วก็สนใจว่าคนใช้ต้องการจะใช้อะไรต้องการแบบไหน เช่นเห็นคนถือแก้วกาแฟแล้วรู้ว่ามันร้อนมากแล้วก็เป็นความลำบากในการที่จะถือแก้วที่ร้อนๆ เขาก็จะมีการทำซองผ้าทำนวัตกรรมอะไรขึ้นมาขายนะครับ นี่คือการยกตัวอย่าง ก็เป็นการผลิตสินค้าจากความใส่ใจแล้วมองเห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ หลักการข้อที่แปดครับ ใช้เงินกับสิ่งที่เพิ่มมูลค่าในระยะยาว ชาวญี่ปุ่นบางคนจะซื้อกล้องดีๆเลยนะครับ กล้องรุ่นแพงๆ เพื่อการฝึกถ่ายภาพและก็การสร้างผลงาน ดังนั้นคนญี่ปุ่นก็เลยไม่กลัวกับการลงทุนให้ตัวเองนะครับ เพราะสิ่งนั้นสามารถทำให้ตัวเขาชาวญี่ปุ่นเติบโตขึ้นในอนาคต หลักการข้อที่เก้าครับ การทิ้งสิ่งของ ชาวญี่ปุ่นจะไม่ทิ้งสิ่งของง่ายๆนะครับ แนวความคิดนี้จะนำมาประดิษฐ์เศษที่เหลือนะครับ อย่างเช่นเศษผ้าหรือขวดพลาสติก ก็สามารถมาประดิษฐ์มาเป็นสิ่งของใช้งานได้ หลักการข้อที่สิบครับ เรียนรู้ตลาดเสมอ ชาวญี่ปุ่นจะมีการสำรวจทำรีเสิร์ช ก่อนจะลงมือทำก่อนจะลงมือขาย ไม่ว่าอยากจะขายขนมก็จะศึกษาว่าร้านไหนขายอะไร เราจะทำแบบไหนที่จะแตกต่างจากเขา นี่ก็คือการเรียนรู้ตลาดของชาวญี่ปุ่นอยู่เสมอนะครับ หลักการข้อที่สิบเอ็ดครับ อันนี้ก็ควรจะทำนะครับ ก็คือเก็บบันทึกรายจ่ายอย่างละเอียดครับ หลายบ้านในประเทศญี่ปุ่นก็จะมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบจริงจังครับ ไม่ใช่แค่จดบันทึกนะครับ ชาวญี่ปุ่นจะนำมาวิเคราะห์ด้วยว่าส่วนไหนที่ใช้เยอะ ส่วนไหนที่มันหายไป ส่วนไหนที่ควรจะนำมาลด หลักการข้อที่สิบสองครับ ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าการทำให้ดีทำออกมาให้ดี ก็จะทำให้มีคนแนะนำต่อกันเอง นี่ก็เป็นพลังเงียบของชาวญี่ปุ่นครับ เช่นถ้าทำอาหารสะอาดอร่อย สุดท้ายและในท้ายที่สุด คนที่เคยทานก็จะพาเพื่อนหรือญาติพี่น้องมารับประทานต่อหรือสั่งต่ออีกนั่นเองครับ หลักการข้อที่สิบสามครับ การลงทุนครับ ชาวญี่ปุ่นจะลงทุนแบบระมัดระวังครับ ไม่เชื่อในการรวยแบบทางลัด คนญี่ปุ่นจะไม่เล่นแชร์ลูกโซ่นะครับ จะไม่เทรดเรื่องหุ้นตามกระแส แล้วก็จะไม่เลือกเล่นหุ้นตามคนอื่นครับ เขาบอกว่าดีก็เลยเล่นตาม จะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ชาวญี่ปุ่นจะเลือกลงทุนแบบสร้างความเข้าใจและคิดว่าจะมีอนาคตที่เติบโต สามารถสร้างผลกำไรหรือมีผลปันประโยชน์อะไรกลับมาให้ได้นะครับ ถึงจะเริ่มลงทุน นี่คือหลักการการลงทุนของคนญี่ปุ่นของชาวญี่ปุ่นครับ หลักการข้อที่สิบสี่ครับ นี่ก็เป็น nature เป็นอะไรที่ชาวญี่ปุ่นชอบทำครับ ก็จะหาช่องทางเล็กๆน้อยๆครับ อะไรที่ตลาดจะไม่ทำยังไม่มีคนทำ นี่ก็คือช่องว่างของตลาดครับ คนญี่ปุ่นก็จะใช้วิธีนั้นมาคิดในการที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับ ข้อสิบห้าครับ ชาวญี่ปุ่นจะทำของธรรมดาให้ดูดีให้ดูพรีเมียมขึ้นนะครับ เช่นถ้าเป็นไม้จิ้มฟันเล็กๆน้อยๆเป็นของธรรมดา ชาวญี่ปุ่นก็จะมาทำแพคเกจจิ้งให้สวยเลยนะครับ ให้ดูน่าซื้อ นี่ก็เป็นความใส่ใจของชาวญี่ปุ่นนะครับ เพื่อให้ของดูน่าซื้อแล้วก็ดูพรีเมียมมากขึ้นครับ หลักการข้อ สิบหก ครับ ชาวญี่ปุ่นนิยมที่จะทำอะไรเป็นกลุ่มนะครับ ทำเป็นทีมงานครับ อาจจะมีการรวมกลุ่มกัน สามสี่ คน เพื่อทำการขายของทำเพจ แล้วก็แบ่งปันความรู้กันครับ ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าการทำงานเป็นกลุ่ม สามารถเพิ่มศักยภาพ มีการแชร์แบ่งปันกัน และสามารถเติบโตได้มากขึ้น นี่ก็คือหลักการของข้อ สิบหก ครับ ข้อคิดข้อที่ สิบเจ็ด ครับ เรื่องการมีวินัยต่อเวลาและก็คำสัญญาครับ ชาวญี่ปุ่นเป็นคนตรงต่อเวลามากนะครับ นั่นก็คือทำให้ลูกค้าของชาวญี่ปุ่นวางใจ ก็รับปากว่าจะส่งวันไหนจะไม่มีการเลื่อนจะไม่มีการอ้าง นี่คือค่านิยมเรื่องวินัยของเวลาและก็การรับปากของชาวญี่ปุ่นครับ ข้อสุดท้ายครับ หลักข้อคิดข้อที่ สิบแปด ครับ ชาวญี่ปุ่นเชื่อในความซื่อสัตย์นะครับ ต่อตนเองและก็ลูกค้าครับ ชาวญี่ปุ่นจะขายของด้วยความซื่อตรงครับ ไม่มีการหลอกและก็ไม่มีการพูดเกินจริง แม้ว่าจะกำไรน้อยหรือจะกำไรมากก็ตามนะครับ จะไม่มีการหลอกลวงลูกค้า เพราะต้องการสร้างความไว้ใจให้กับตัวลูกค้าของชาวญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็คือหลักการ สิบแปด ข้อวิธีคิดในการหาเงินกลยุทธ์ในการหาเงินแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาฟังมารับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดชอบกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ว่าจะเอาอะไรมานำเสนอมาเล่าให้ฟังกันอีกครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.